ครับ
อันว่ามันอยากเว้า อยากเว้าหยังก็ว่าเว้า มันบ่แม่นดิ
ครับ
มันบ่แม่นดิ บ่าวเฒ่า บ่แม่นว่ายายน้อยอยากเว้าหยังก็สิเว้าไปโลดดิ
เนาะ
บาดเฮามาคิดไตร่ตรองว่ากูบอกตัวนี้ กูก็บอกแต่ตัวนี้ กูมั่นใจตัวนี้ กูก็เล่นแต่ตัวนี้ ยายน้อยยังเว้าเด้ บ่าวเฒ่า ว่าหลักร้อยนั่นหามาแน่นอน เฮายังเว้ากับเจ้าอยู่แม่นบ่ ยายน้อยว่าบ่เปลี่ยนแปลงหานี่ ยายน้อยคันมา 532 523 เฮานี่ซะเนาะ บ่าวเฒ่า ยายน้อยยังว่าอยู่
เสียดายเลขนกบอกเนาะ ยายน้อยเนาะ
บัด โอ้ย บัดยายน้อยเห็นหาแล้วข้างล่างรุ่นละเด้ เอ้ย บ่ 53 ก็ 52 เด้อ ว่าซั่นยายน้อย
ครับ แต่นกบอกว่าไงก่อนที่คุยกัน
ยายน้อย นกบอกว่าจั่งซี้เนาะ เอฟซี ยามมื้อเช้ายายน้อย 6 โมงมื้อเลขออกหั่นนะ บัดนี้ยายน้อยก็มาสีขี้หูขี้ตาปลุกหลานแล้วแม่นบ่
ครับ
มันละบินมาจ้องหน้ายายน้อยอยู่กกกล้วยยวนนี่ นี่กกกล้วยยวนยังถ่ายเพิ่นเบิ่ง
ครับ
โตบ่ใหญ่เด้ เอฟซี โตส่ำนี่ล่ะ นกโตสีเขียวเลย
ครับ
มันก็มาฮ้องว่า 97
ครับ
เบิ่งหน้ายายน้อย 97
ครับ
มันเบิ่ง 97 ไปเลย
โอ้
บาดยายน้อยมันว่าเลขมันสิบ่ออก 97
ก็ยังมาคุยกันกับยายน้อยอีกนะครับผม
มันคือดิ บ่าวเฒ่า
ครับ
บาดเอ้า ก็มื้อนั้นกูก็มาฝัน กูซื้อเลขมาแล้ว กูมาฝันว่าเขาลักรถคันขาวกู
ครับ
ไปทุบพร้อม เฮ็ดจั่งใดยังเว้ากันกับเจ้าอยู่
ครับ
รถคันขาวของป้านี่เลขหมานนี่ป้ายังว่าอยู่
ครับ
มันมาออก 597 แม่นบ่ รถยายน้อย 579 นั่นล่ะ
ครับ แม่นครับ อ๋อ ครับ
บัดนี้มื้องวดนี้ยายน้อยก็ฝันว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟซี คันเว้าความสุภาพนี่ล่ะ เขาลงมาแหวกท้องยายน้อย
ครับ
นายแพทย์ว่า เอ้า นี่ โรคพยาธิของเจ้าออกจากตัวแล้ว เจ้าก็สิได้โชค ว่าซั่น บาดรถที่ประทับตาโรงพยาบาล เพิ่นว่ามันเป็นตาโรงพยาบาลเด้ บ่าวเฒ่า ครับ ทุกซ่องนั่นล่ะ เพิ่นเป็นประทับตา เคยจำได้บ่ ผู้ใดได้รับซองผ้าป่าน่ะ สิมีตานั่นแหม
แม่นครับ ตาวัด
ประทับวัดนั่น
ครับ
เออ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ยายน้อยเบิ่งที่หมอออกมา ยายน้อยเบิ่งมันนับมีเจ็ดแสก
ครับ
ป้าด ว่าซั่น ยายน้อยว่า ตาประทับโรงพยาบาลยังสิมีหลายแสกแท้ ว่าซั่น
ครับ
เออ ยายน้อยก็บ่ได้คิดอิหยังนี่ ยายน้อยก็มานับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ว่าซั่น
ครับ
บาดนี้มันก็เป็นวงกลม มันเป็น 70 บ่ ยายน้อยว่างวดนี้ ว่าอันกลมๆ เด้
ครับ
ยายน้อยคิดว่า เลขสามตัวยายน้อยสิซื้อ 370
ครับ
กับ 70 กับ 1 ตัวเดียวกัน 71 70 มักบ่
งวดนี้มันบ่ครับ
เออ ยายน้อยมักดิ
เอาครับ มาฟังต่องวด มาตามต่องวดเด้อครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้ของยายน้อยฝันแม่น
เออ บาดนี้มื้อวานนี้นกมาบอกเลขอีก จักสิแม่นบ่แม่น อันนี้มันมาเข้ากันกับที่ว่าโรงพยาบาลผ่าตัดแล้วมันประทับตาให้น่ะนะ
ครับ
บาดนี้ยายน้อยนั่งอยู่ มื้อวานนี้นั่งอยู่นกตัวเก่าหั่นล่ะมันมา
ครับ
ก็บอกซะแม่นบ่แม่นก็ซื้อโลด บ่อำดอก บ่เอา เอาเดียวดอก
ครับ
บาดนี้มันมาตัวเก่าล่ะ สีเก่ามันมาอยู่ มันมาว่า เจ็ด เออ มันว่าจั่งซี้ 10 7 มันว่า
10
10 7 มันว่าจังซี่แม่
โอ้
นกตัวเก่านั่น
นกตัวเก่านั่นล่ะ นกที่มันบอก 97 นั่นล่ะ
ครับ
มันว่า 10 บอกว่าเป็นภาษานก เขาว่าเป็นคนคักๆ 10 มันว่า 7
ครับ เอาก็เข้ากับเลขที่ฝันเนาะแม่
มันก็เข้ากันนั่นล่ะ ยังว่า มันก็มาเข้ากันกับเลขฝันนั่นล่ะ ยังว่า บัดยายน้อยว่า โอ้ย กูสิบอกเพิ่นบ่น้อ บัดยามเลขกันนั่นกูอำไว้ บัดเลขมันถืก กันก็บ่อยากบอกหลายโต บอกหลายโตมันก็เสียเงินหลายจังซี่ ก็แล้วแต่ความสมัครใจ ก็บ่ได้บังคับจังซี่นะ แม่นบ่ล่ะบ่าวเฒ่า
แม่นครับ
แม่นบ่ล่ะแม่ม
แม่นจ้ะ
มักจังตามเนาะครับ
ครับ
มักกะผ่าน
นั่นล่ะ
ครับ
ว่าเบิ่งยายน้อยก็เสียใจอยู่ว่า โอ้ย คือบ่บอกเขาเจ้าแล้วเนาะ บัดเลขออกมาจังมาคิดพ้อ โอ้ย คันจะกูบอกเขาเจ้า
เอาตอนหลังหวยออกก็ยังนึกพ้อเลยครับ เอ้า คุยกับยายน้อยเพิ่นว่านกมาบอกเพิ่น
แม่นค่ะ นางเว้า
คือเว้าชัด เว้าคือคนบอกแท้ 97 97 97 ก็จังว่า
ใส่ละบ่าวเฒ่า
โอ้ย ก็จังว่า
เจ็ดนี่ลากเสียงเลย
ครับ
คือจังนี่ล่ะ คือจังงวดนี่ล่ะ 10 บัดจังมาว่า 7
ครับ
10 7 17 เอ้า ว่าซั่น เว้าแล้วก็ไปเลย นกตัวนี้มันบ่มาเป็นหมู่ดอก มันสิมาผู้เดียวมัน นกตัวนี้
ค่ะ
ปีกายมันเคยบอกยายน้อยสามเที่ยวเด้
ครับ
ปีเดียวบอกสามเที่ย มันสิมาบอก 91 เออ 91 แล้วก็ 86 แล้วก็ 72 ยังอยู่อีกงวดหนึ่ง
ครับ
คันเข้างวดยังอยู่อีกงวดหนึ่ง มันมีมาปีกายมาสามเที่ยนกตัวนี้
และเลขความฝันเนี่ยของยายน้อยให้ตัวใดกว่าครับ เลขความฝัน
อันเลขความฝันนั่นว่าหมอเขามาผ่าตัด
ครับ
ผ่าตัดตั้งแต่ตีนราวนมไปฮอดกระหม่อมแล้วมัน หมอเขาเลยแหวกท้องยายน้อยออก
ครับ
แหวกท้องยายน้อยออก เขาว่าประทับตาผ่านละเด้อว่าซั่น
ครับ
เออ แล้วเอาใบนั้นมาให้ยายน้อยเซ็น ว่าเห็นโรคแล้ว เห็นพยาธิ เอาพยาธิออกแล้ว เอาไปเซ็น บัดเพิ่นสิเซ็น ยายน้อยเพิ่นเหลียวเบิ่งอยู่หม่องกระดาษนั่น มันเป็นวงกลม วงกลมแม่นบ่ มันสิมีเป็นแสก หนึ่ง สอง สาม เขาว่าเซ็นให้มันเบิดเด้อนี่
ครับ
ค่ะ
เขาว่า เขาประทับตาใส่นี่ ห้วย เลข 0 อยู่กลาง ว่ามันแดงอยู่ครึ่งเว้ย
โอ้
อยู่กลางนั่นคิดแสก
ครับ
โอ้ แดงจึ่งขึ่งเลยแม่นบ่ โอ้
เป็นแดงเลย เออ แต่ความคิดยายน้อยว่าคันหลักร้อยนี่ คันหลักร้อยวันสาม ยายน้อยสิเอาหาสามใส่เด้
สาม
งวดนี้ 370 ยายน้อยสิซื้อ
370
70 71 เลขนกคือเก่า
เลขนก 71 17 17
เออ
เนาะ
17 มันบอก
ครับ
17 เด็ก 107 17
ค่ะ
107
เออ
เออ ก็เข้ากัน
10 เด้ เพราะว่าแกว่า 17
ครับ
ค่ะ
17 แกว่า ตัวเลขของยายน้อยนี่ ยายน้อยว่าหลักร้อยยายน้อยสิเอาสามใส่ ยายน้อยว่า
ครับ
307 คันว่าผ่าตัดเฮาน้ำสี่ก็ 407 ก็ได้เด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อย่างความคิดของยายน้อย
ครับผม
แต่ว่าหามันก็สิออกมาอีกแล้วหลักร้อยยายน้อย เฮาไปซื้อกลับไปกลับมาโลด
ครับ
ก็ 07703773
แล้วก็ติดเลขนกบอกนำ 7117 เนาะครับ
นั่นล่ะ เท่านี้ล่ะเลขยายน้อย
พอหลังหวยออกเสียดาย โอ้ นั่งคุยกับยายน้อยเพิ่นก็บอกอยู่เด้อว่าเลขนกบอกเด้อ 97 97 97 ครับ
ยายน้อยย่างออกไปแล้ว ยายน้อยสิไปซื้ออยู่ ว่ายายน้อยว่าสิซื้อ 100,000 เขาเจ้าว่ามันจ่าย
ครับ
50 เปอร์เซ็นต์ น้อยบอกแม่มันดอก บอกก็บ่ได้อีหลีแล้ว
ครับ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ
เจ็ด อันนี้เพิ่นนำเลยเนาะ
ค่ะ
เนาะ เลขนกเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวยายน้อยมักอยู่เด้นี่ตัวนี้
ตัวนั้น 70 บ่ 70 บ่ครับผม
ยายน้อย
อ๋อ 7007 ครับผม
นี่หลักร้อยเอา 3 ใส่นี่
ครับ
เพราะว่าวันสามเอา 3 ใส่ซื่อๆ ว่าวันสาม แต่ว่าท่านไปเบิ่งเลขทิดน้อยดาวเรืองอยู่งวดนี่
ครับ
ท่านได้ไปเอา
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดครับ
โอ้ย 96 97 คักๆ นี่ดอก 906 แล้วก็มา 7 กับมา 5 นี่
หนูเบิ่งในตารางอยู่ เพิ่นส่งมาให้หนูอยู่ แต่หนูบ่ได้ลงคลิป แต่ว่าของเพิ่นเข้าฮอดสามตัว
เข้าฮอดสามตัวนั่นแหละ
ค่ะ
เพิ่นก็จังสิเด้ที่ยายน้อยให้เบิ่งแม่ม เขามันเฮ็ดมี 0 แม่นบ่
ค่ะ
มี 1 อยู่นี่แม่นบ่ มี 7 อยู่นี่
ค่ะ
มี 5 อยู่นี่
แม่นค่ะ
นี่มันเบิ่งให้เฮา มันว่าตัวนี้เป็นตัวนั้นเยอะนี่ มันวงเลข 3 อยู่นี่ มันว่างวดบางหนึ่งหั่นแม่นบ่
ค่ะ
เอา 3 วินนี่เลยเย่ย คันเจ้าบ่มัก มันว่าบ่ มันบอก
ส่วนมากพ่อน้อยเพิ่นเฮ็ด คันเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นั่น
มันเป็น 6 บ่แม่น อยู่นี่ตัวหนึ่ง เอออยู่นี่ตัวหนึ่ง
แม่น
นี่ นี่ นี่
พ่อน้อยเฮ็ดแบบนี้ แสดงว่า 3 ของเพิ่นนี่สิเป็นหลักร้อย เพิ่น แม่น ได้คุยกันกับเพิ่นอยู่
แต่ว่างวด แต่ว่าบ่ได้ งวดนี้ยายน้อยบ่ทันได้ไปเอา
ค่ะ
นี่งวดบางหนึ่งหั่นก็ยังบอกว่าแม่นเข้ากันกับเลขยายน้อยอยู่เด้อนี่
ค่ะ
มันมาถืกเลยเด้เลขที่เฮาทิดน้อยนี่ นี่
ค่ะ
นี่เลขมันเห็นบ่
แต่ว่าเลขของพ่อน้อยนั่น คันผู้ใดจับเป็นก็ได้ ค่ะ
เขาก็บอกว่ายายน้อยถืกนำเขาซุงวด เพราะว่าเลขมันมาเข้ากัน มันก็บอกอยู่เด้ เจ้าซื้อโลดเด้อ เจ้าซื้อซุมสี่ตัวนี่วิน คันเจ้าบ่มักเจ้าก็ออกเจ้าตัวนี้มาวินโลด คันว่า 3
จ้ะ
เจ้าของมักอยู่แล้วนี่ 53 งวดบางหนึ่งหั่น
แล้วงวดนี้เพิ่นทันให้เห็นบ่ครับของพ่อน้อย
บ่ทันได้ไปเอาหัวแต่ว่างวานไปอุดรมา
โอ้
ครับ 3 ทุ่มแล้วเมื่อคืนนี่
พ่อน้อยเพิ่นก็บ่ค่อยว่าง ก็เลยบ่ได้เข้าไป
ครับ
ค่ะ
เอาของยายน้อยนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เลขนกนี่ 71 นี่
เลขนก 71 17
17
17 7117 กลับไปนำบ่เป็นหยังดอกครับ
นกบอกว่า 10 7 หามันเป็นจังซี่
ครับ
เลขนกเนาะค่ะ เข้ากันกับเลขความฝันเนาะ
เออ
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมครับ แคปเอาเด้อครับผม แนวทางของยายน้อยฝันแม่นครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 สามตัวครับ หางเดียวตัวเดียวเท่านั้นครับ 307 ครับ ก็จะมี 07 37 73 อันนี้ก็ 70 ด้วยครับ 71 เลขนก เลขนกบอกครับ งวดที่แล้วบอก 97 นะครับ 97 ด้วยครับ ได้คุยกับยายน้อยเพิ่นอยู่ แม่น้อยเพิ่นอยู่ครับผม ครับ แต่ว่าบ่ได้นำเสนอครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายครับ งวดนี้ครับ มาฮ้องบอกอีกแล้วครับ 17 นี่ครับ 17
17
ก็ 7117 เด้อครับท่านผู้ชมครับ แคปเอาครับ ตัวเลขของยายน้อยฝันแม่นครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 เน้นตัวเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ ครับ เอาครับ ยายน้อยมักตัวไหนครับงวดนี้
ยายน้อยใจจริงของยายน้อยเด้อ
ครับ
ยายน้อยมัก 70 นี่
ครับ
มักหลาย
70
73 นี่คือตัวรอง 73
ครับ เอาครับท่านผู้ชมแคปเอาครับผม ถ้าชอบก็ตามเด้อครับ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านครับ นี่ครับผม แนวทางของยายน้อยฝันแม่นครับ เอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผม ช่องยูทูบบ่าวเฒ่านำโชคครับ ช่องยูทูบบ่าวเฒ่าแชนแนล ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ